เอา
โย่เราเฮลบอย วันนี้นะ คลิปเขาต่อนะครับทุกคนนี่ครับดูชมกันได้เลยนะครับ
เอาได้
ดีนะมา
สัมภาษณ์เรียกคนแล้วครับ
ทีละคนครับ นี่น้องกิต
ขอสามคำขอสามคำ
ก่อกลางนะครับขอถามคำกับทริปนี้นะครับ ดูกล้องครับดูกล้องครับ
<laughs>
ไปขอโทษ
กล้องนะ
ยังไม่ได้กี่นี่ครับ
เดี๋ยวกูต่างหาไหม
เมื่อเกินสามคำ
ไม่สามคำครับ
เบ็ดไปเจอชาติมาแต่คืน
ยังไม่ได้กี่คันเร่งร้อย
เอาเลยครับ
คะแนนร้อย
ปืนเมืองใต้นะครับวันนี้
กูเมืองใต้
นี่ครับ น้องนุก400เท่าเดิมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับก่อนไปทริปนี้
สุดยอดสุดยอด มันใจตึงมัน ตึงไง
นี่นะครับรถยังมาไม่หมดนะครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ดีครับ เป็นไงบ้างครับก่อนไปทริปนี้
ตื่นเต้นครับ
<laughs> ขอสามคำกับทริปนี้ครับขอสาม
ตึงตึงตึงครับ
<laughs> ป้าบ้ามานี่ก่อน มาดิ เป็นไงบ้างครับก่อนไปทริปนี้
สนุกแน่นอนครับ
ขอสามคำกับทริปนี้ครับก่อนจะไป
กลับบ้านกันครับ
เอบอยเป็นไงบ้างครับ
ผมตึงชิบหายครับตอนนี้นี่
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับผม
ครับ
ไม่ได้ล้มนะครับ รีดเฉยๆ
รีตึงกับรถไอ้นู่รีตึงกับรถโทษปากตารถกันนู่
ตึงตึงตึงหน้าไหนเห็นหน้าให้ติไหมฮะ
อะไรไปเบีย
สีหน้าตึงเครียดครับ
อย่าแคมอยู่แต่โกรนนี่
พี่ บรรยากาศ ผ่านไป 40% ครับ สำหรับทาง สู้ชีวิตมากครับกันนี้ ระยะครึ่งทางครับ
ของจริงครับ
ตอนสองมาแล้วครับปั๊มเฮลบอยครับ
ร้อยครับ
ออกปลายเหนื่อยแล้วครับเพราะผมตั้งแต่ต้นทาง ครับป้าครับ
ร้อยเด้งครับ
วันนี้อย่าหนีกลับบ้านนะครับ
ไม่หนีครับ
ครับบรรยากาศตอนนี้กำลังขึ้นพอแล้วครับผม เป็นหน้าร้านครับ สัมผัสที่สัมผัส
ว่าบนนู้น
พูดอะไรรถ
ได้สตาร์ททางเกียร์หนึ่งแตกเบรกหน้าไม่มีครับ
จุดไหนด้าน แต่เราว่าจอดไว้แน่ กินข้าวก่อนนะพอกินข้าวหมดเลย
กินยังไม่เลย
นู่นบัว ปีใหม่ได้ผมกำลังกิน เก็บบรรยากาศปักเตียงครับ กินข้าวกันครับผม
ข้าวอ่ะข้าวก็ไม่ย้ายเนี่ยมู่รถไม่ ข้าวออกเลย
ป้าบักเต๋อไปมาถึงนี่ มันจะสาเหตุ เก็บบรรยากาศเก็บบรรยากาศ
นี่แก
ไอ้ยาเนื้อตอนเลยใจนะ
พริกเสือดำเหรอ
อ๋อ
จะเป็นอยู่ไหนเนี่ยบอกมันหน่อยวะ
บอกอยู่เป็น
<laughs> สัมภาษณ์วัยรุ่นดีครับ สัมภาษณ์วัยรุ่น ขอพูดมั้ง
เหนื่อยครับ
ฮะเอามา ยา นี่ถ้าบ้านหลุมกรีดเลยเนี่ย
แต่เลนรถดิ
สภาพนะน้องมุกเล่นี่น้องมุกเล่ไหม
มีบ่ ไอ้คนนี้บ่อย
ไปพูดมั้ง
ผ่านครับ
มั้ง
โรยอย่างแรงครับผม
ยังนี่ไม่ได้ครึ่งทางตี
เอาไม่ได้ขึ้นตังนี่เนี่ยเอาอย่า
นี่ 40%
สุดๆเลยครับ
40% โฮลา
สด
ไปพูดมั้ง
สดเลยครับพี่
ยังนี่ยังไม่ได้ครึ่งทางเดียวอ่ะ
HELLBOY
ไอ้ยา ข้างล่างยังมีอีกไหมน้อง
รอบนั้น
มี
เราเห็นคนว่าข้าว แค่คนว่าข้าวขึ้นมาก้อนหนึ่งเราหนึ่งว่าเออเราก็ตามมานี่เลย
รอจุดบ้านนาใช่จุดไหนได้ใช่จุดไหน บางคำน้อง Policeman
ปีเดียวว่า ด้วย ไปไหนวะด้วย ด้วยไปก่อนเลยด้วยไปก่อนเลย
คิดไปแล้ว ไปกลางกลางกลางอย่างเดียวเลย มาได้เลย กลางหน่อยอย่าบ้อนกันเองกลางกลาง บิดไปบิดบิด โยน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  เบ้าไปเพชร บรรยากาศบึ้งตึงนะครับ <laughs> น้องบ้าเอาเพื่อนมาเดี๋ยวคือไม่เก็บเลยกันก่อน
ครับเพื่อนมาเก็บโลหิตมาเก็บก้อนเนาะน้ำมันอะไรเนี่ยไม่
<laughs>
ไหน
บึ้งตึงครับ บริเวณตีนเนินครับ เหมือนมึงส่งไปนี่ยายส่งพอมึงส่งไปเนียนส่งให้รถเดียวใช่ป่ะ ที่มึง พยายามมันเพื่อได้เลยให้มึงจับจังว่ารถได้แบบมันเพื่อให้ไอ้ก่อนโตได้ มึงไม่มึงสัตว์เลยสัตว์ได้เร็วเลยนี่
เรื่องกันแล้ว
สัตว์ได้เร็วเลยถ้า
ให้โลไลน้อยๆนี่
ไม่ได้ถ้าว่าสัตว์ไม่เร็วมันไม่ขึ้นรถ
อย่าไปเลยให้เพื่อนเราไม่ไปเลยไปเลย
เหมือนกันเลยกับรถก้อนนะแต่ว่ารถนี่หินก้อนใหญ่มาเลย บรรยากาศ กูเมืองใต้ เดี๋ยวมาทำตกเอง
พอลงบาดวด
คอยบอกได้เรายังดี ยังเลยโยคะใต้ไว้ใจ ขี่มาที่ไปกลัวใต้ คิดก่อน ทำไมอ๋อเตี้ย ได้ ยิ้มเปิดไปเลยกล้องให้ได้เลยแบบไปฮิวบอย
หมดแล้วไม่ได้
ที่มอดเลยยัง17%เลย
ยกไปตั้งกับ
จับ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 ช่วยจับเพื่อนนี่ รอยดับรอยดับไปหน่อย รอยดับก่อนรอยดับก่อน นี่มันต้องมาหลายเนี่ยโทษแล้วที่เขาอยากไปโน่นน้องเลย จับปะ รอบมาก่อนนี่ เห็นป้ายไหม ไอ้ยา นิดเดียวช่วยรุ่นไงดิ ช่วยรุ่นไงดิ น้องเราเบ้อมุ่นเลย ขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา ย่า ก่อนช่วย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  ฮะ krabi เจ๋งกันนะเซียนเลย
ตอนนี้krabi ขึ้นไม่รอดที่หนึ่งกันนะครับทีมงานข้างบนลงมาช่วยด้วย
สร้างการเรียนใจเลยครับมันคน
เฮ้ยคุณมันอะไรกันนะ
ขอพูดมาไม่ผิด ขอพูดมา
ให้กำลังใจจะดิ้นไอ้น้องใจ
เจ้าติ้นกับลำตัวหนุน ไม่ไปไม่เหมือนกับใจนึกจะคิดเลยนะ
ไม่บอกได้ว่าจะไปไหนนั่น กูไม่ได้
แต่ว่าขึ้นที่เองก็เราไม่รู้ไอ้เดี๋ยวอยู่หรือ อังเดชผมว่าที่เขาว่าแล้ว บางเดชจะไม่ได้ก่อนเลยถึงต้องไปเบรกไหมแต่บางเดชจะจักเกียร์ร้องไงเบรกนี้ ไปอ่ะ
ปลักเดียวปลักก่อน
ยัง
มึงตึงเยอะเลย
ครับเนินร่องติดอยู่ครับเดี๋ยวกำลังลงมาจากข้างบนกัน
ฮะ ไม่เดี๋ยวกูขึ้นนี่ รอบเดี๋ยวกูขึ้นไม่ได้กูตีแล้วของตีแล้ววันนี้ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ขอรอบหน้าละ
มีรถลงครับเนินร่องมีรถลง
ปลักเฮล คุณปลักเฮลบอยครับ
คนที่เนี่ย
ปนแล้ว
เรื่องเหนื่อยนี่ว่ะ
ต้องลงไปไม่ลานี่ ตรงนี้ไม่น่าขึ้นรถแหละ ตรงนี้ไม่น่ารถแหละ รถเด้อ น้องพี่
แกลมรถเดี๋ยวพี่ป้าแกขึ้นมากันคุณแกเดินอยู่ มันมัวที่น้ำมัน เชื่อ ก้อยแกกันได้รู้กันมันตัวสูงไอ้เสื้อลาย
เดี๋ยวให้เขาผ่อนก่อน
เสื้อลายได้ครับพี่
ผมนะครับพี่บอยยอม เดินแล้วครับรถแมวแล้วครับรถไอ้เพื่อนแล้ว ยอมแล้วครับเดินหัวคูเลยครับขึ้นเขา
กูไปนั่งตรงนั้นอ๋อไอ้ตรงนั้นใช่ไหมที่เห็นชุดหัวใจเหลียงใช่ไหมอ๋อผมขึ้นไปแล้ว
เราพี่เปิ้ลเราชุดตุกวนไหมวันนี้ตุกวนไหมพี่โอ้ ตุกวนนะ กวนวันนี้ อาบีไม่เสียเชื้อเว้ย อาบีไม่เสียเชื้อครับ มีเสนอแล้วว่ามากวันนี้ มา70 กว่ากันได้เลยนะวันนี้ขึ้นมาได้ตอนนี้ พี่สาวพี่เปิ้ลปาร์ตี้อะไรไป
ยอมรับเลยว่าแกตายจริง
เกือบตายจริง
แต่ก็มารถมาได้
ว่าเป็ด ลบลงทางรู้ไหม
เสียงดังนะ
เป็ดก็ไม่ยอมตรงผมมาทางนี้เลย
สัมภาษณ์
บัวหลงบัวหลง เบิ้ลในดังดังดิ กูเมืองใต้
แช่งมันทุกวันกับป่อไม้มันนะเราก็ลุน ทำได้เพื่อคุณไอ้ได้ลุนยอมแพ้แช่งแช่งให้เพื่อนให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ามีหรอกแช่งแช่งให้เพื่อนเราใส่ต่อสู้แล้วบิดให้มันหมดแช่งแช่งให้เพื่อนแล้วไปยกล้อให้แลว่าเราสดแล้วว่าสุดยอดทางเท้า แช่งแช่งให้เพื่อนให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ามีหรอกแช่งแช่งให้เพื่อนเราใส่ต่อสู้แล้วบิดให้มันหมดแช่งแช่งให้เพื่อนแล้วไปยกล้อให้แล